ตอนที่ผมถูกวางยาสลบเนาะ ผมก็หลับไปไม่รู้ แต่ก็ทีน้องแตงโมใส่ชุดขาวนะ เขาก็มาบอกว่าเขาว่าถูก ถูกอ่าถูกทำร้ายหลายคนนะ แล้วก็ เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายหลายคน แล้วเขาก็ยิ้มผมก็บอกถามว่าผมก็บอกเขาว่า กำลังช่วยอยู่อะไรเงี้ยนะ แล้วผมตื่นอีกทีก็ตอนที่พยาบาลมาเรียกตัว
อืมอืมแค่นั้นเลยใช่ไหมคะพี่ แล้วเอ่ออันที่บอกว่าเหมือนรู้ตัวแล้ว
บอกว่า มันต้องให้สืบที่ได้สืบสวน ก่อนเพราะวันนี้วันนี้ก็สอบพยานของเรา สอบพยานเราสองปากเนาะ ที่ที่ดีเอสไอกำลังสอบอยู่ เพื่อที่จะมีการพิจารณาออกเลขสืบสวนในสัปดาห์หน้า พอเขามีอำนาจในการออกเลขสืบสวนนะ นะครับมันก็จะมันก็จะเข้าสู่ของกระบวนการที่เราจะให้เอาคนที่เกี่ยวข้องมาสอบ